ครับ ริมบึงครับ มาลุ้นกันว่าสิเต็มคอบ่พี่น้อง ใส่สองขาคือเก่าพี่น้อง โอ้ย แน่นอนครับ ครับผม ก่อนอื่นก็ปักคืนกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับเด้อ มาต่อนกนำบ่าวต้องพี่น้อง อาจารย์ท่านใดต่อนกอยู่ก็ขอให้มันหมานนะครับเด้อ ครับผม เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ ทำเลครับ แดดกำลังแฮงแซมเนาะ ครับ จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง ครับผมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ครับ ริมบึงครับ มาลุ้นกันว่าสิเต็มคอบ่พี่น้อง ใส่สองขาคือเก่าพี่น้องโอ้ย แน่นอนครับ ใส่เข่าสองคอเลยพี่น้อง บ่มีหลุดครับรุ่นนี้ เตรียมสวยๆพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ